ทุกวันศุกร์หลังเลิกงาน กิจวัตรประจำของข้อยก็คือเข้าร้านเอเชีย ร้านนี้เป็นร้านจีน พาแวะมาดูถั่วปากอ้าก่อนพี่น้อง ต่อจากนั้นก็เดินมาที่ตู้แช่ มีผักหลากหลายชนิดเลยเด้อ แต่ข้อยไม่ได้ซื้อผัก วันนี้อยากได้ข้าว เหลือบไปเห็นข้าวกล้องแดง แต่จริงๆแล้วอยากได้ไรซ์เบอร์รี่เอาไปผสมกับข้าวขาวห่อนี้หนึ่งกิโลเด้อพี่น้อง ห้าจุดหก ยูโร หรือประมาณ สองร้อย บาท จากนั้นก็ตรงไปที่ตู้แช่แข็ง เห็นปลาเห็ดหรือว่าทอดมันนั่นเอง จัดไปจานหนึ่งถุง เคยซื้อมากินอยู่ก็อร่อยอยู่เด้อพี่น้อง ส่วนถุงนี้สโลแกนก็คือ ใส่น้อยแซบน้อยใส่หลายแซบหลาย เพิ่นว่ามุมนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของไทย มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือก มุมด้านในสุดเพิ่นก็จะทำเป็นแผงปลา แต่ก็มีหลายอย่างให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา ส่วนถัดมาก็จะเป็นเขียงหมู มีทุกส่วนของน้องหมู ไม่ว่าจะเป็นตับไตไส้พุง คากิขาหมูหูหมู เนื้อสันคอเนื้อล้วน มีทุกอย่างเลือกได้ตามใจชอบเลยพี่น้อง อันนี้มันคือปลาอะไรใช่ปลาจาระเม็ดบ่จ๊ะ เหลือบไปอีกมุมก็เห็นน้องๆนอนอยู่ในตู้ เขาเรียกว่าแก้วมังกร อุ้ยบ่แม่นมันก็คือกุ้งมังกรพี่น้อง พี่กุ้งมังกรตัวใหญ่มาก แต่ข้อยก็บ่กล้าซื้อกิน เพราะว่าตัวมันยังเป็นๆอยู่ ได้แต่แอบมองน้องในตู้กระจก ตอนนี้ออกมาจากร้านจีนแล้วเด้อ นึกขึ้นได้ว่าอยากไปดูร้านขายของเอเชียอีกร้านหนึ่ง อยู่ไม่ไกลกับร้านจีนมากเท่าไหร่ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากห้างนี้ ห้างเจอวิทช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ พอดีมีเวลาเดี๋ยวพาเดินไปดูเด้อจ้า เป็นร้านเกาหลีพี่น้อง กังนำสไตล์เด้อร้านนี้ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของร้านนี้ก็จะมาจากเกาหลี หรือไม่กับประเทศใกล้เคียง ผลิตภัณฑ์มีหลากหลายชนิดเลยจ้าค่อยกับบ่ค่อยถนัดอาหารเกาหลีเท่าไหร่ ดูดูผ่านๆไปก่อนจ้า เดี๋ยวคราวหน้ามีเวลาเยอะกว่านี้ จะมาเดินดูอีกทีนึง ด้านในของร้านนี้ก็จะมีร้านขายข้าวแกง เป็นอาหารเกาหลีเด้อ เดี๋ยววันไหนค่อยจะพามากิน เมื่อกี้เดินแอบไปดูลาดเลา มันก็น่ากินอยู่เด้อพี่น้อง ที่ไอร์แลนด์คนเกาหลีเยอะคือกันจ้ะ เด็กนักเรียนมาเรียนภาษาอังกฤษที่นี่ คนเกาหลีเดินทางมาไอร์แลนด์ได้ง่าย มาท่องเที่ยวก็ไม่ต้องขอวีซ่า สมัยค่อยเรียนภาษาอังกฤษอยู่ ก็มีเพื่อนคนเกาหลีหลายคนเลย ส่วนใหญ่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ทั้งนั้น มุมนี้เป็นผักสดเด้อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักจากที่นี่ หรือไม่ก็น่าจะมาจากสเปน วันนี้ค่อยได้บล็อกชอยถุงนี้มาเด้อ ค่อยแอบเห็นไข่นกกระทาพี่น้อง นึกถึงเมนูกระเพาะปลาเลยจ้ะ ถัดไปก็จะเป็นไข่เค็ม กินกับข้าวต้มร้อนๆ